ขอให้เพื่อนๆตบมือเป็นจังหวะได้นะครับ เย็นยามลมช่วยมาแงนหน้าขึ้นฟ้ามองหลังคาบ้าน เย็นยามลมช่วยมาแงนหน้าขึ้นฟ้ามองหลังคาบ้านป่านนี้นงกลานป่านนี้นงกลานตาหวานแก้มแดงพี่เฝ้านางแงงกระสันแก้มแดงขึ้นบ้านหรือยัง อดีตคนเรานี่เนาะเก็บเกี่ยวทักทอเป็นประสบการณ์ อดีตคนเรานี่เนาะเก็บเกี่ยวทักทอเป็นประสบการณ์ ขาสันแก้มแดงตะวันได้โปรดตั้งมันและจงเชื่อใจ ขาสันแก้มแดงตะวันได้โปรดตั้งมันและจงเชื่อใจ คอยก้มหน้าสู่ไปเก็บเกี่ยวดวงใจเพื่อวันข้างหน้าพี่นี้จะพาพี่นี้จะพาบูงาแก้มแดงก้าวผ่านกำแพงก็ผ่านกำแพงร่วมแรงน้ำใจพรุ่งนี้ขึ้นศาลแล้วเนาะพี่จะไปรอน้องที่หน้าบ้าน พรุ่งนี้ขึ้นศาลแล้วเนาะพี่จะไปรอน้องที่หน้าบ้านถ้าสันแก้มแดงตะวันได้โปรดตั้งมันและจงเข้าใจ คอยก้มหน้าสู่ไปเก็บเกี่ยวดวงใจเพื่อวันข้างหน้าพี่นี้จะพาพี่นี้จะพาบูงาแก้มแดงก้าวผ่านกำแพงก็ผ่านกำแพงร่วมแรงน้ำใจ